หลวงพ่อช่วยเขียนน่ะนะมาพัทธะให้นะครับพี่น้อง
จะพระจัสสะฮะ
นะมาพัทธะ
เดี๋ยวเราเขาเขียนเนี่ยชัยชนะพระเจ้าแปดครั้งพาหุงอะเดี๋ยวเขียนย่อ
อือฮึ
พามานาอุตสนทุ
หลวงพ่อ อยู่อยู่แล้วต้องมีความสุขเยอะๆนะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเชียว
อ่า
เรียกว่ามีหลวงพ่อท่านมานำโชคมาให้นำหลักชัยมาให้นะ ให้วางรากฐานที่ดีไว้ให้ แถมยังมีพี่ยาวเพื่อนบ้านน่ารักนะครับผมมาช่วยดูแลตั้งแต่ก่อน
ได้เขียนคาถาหลวงพ่อโตะที่เขาบอกสุขิติมาได้เขียนในนี้ก็ได้สิริโภคานามาสโยนะ
สิริโภคา
โภคานามาสโย
นะมาชโย
ที่พระเจ้าบอกว่าสิริคือหมายถึงว่าสิ่งที่คนทำไว้
อือฮึ
ในทางที่ดีเนี่ยใครจะรักก็ไม่ได้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีอะ
อ๋อครับ ครับผม อันนี้กล้วยอ้อยนะกล้วยอ้อยที่ที่สวนมีเองนะปลูกไว้ล่วงหน้า แล้วก็มีเงินทองนิดหน่อย
เอาเลยตอนนี้
ที่สะสมมา
เดี๋ยวหยิบไอ้นั่นมาหน่อยหยิบอันนั้นเลยเดี๋ยวขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
นะ
อ่าขอขันน้ำมนต์อ่า
อ๋อเอา
จบจบคลิปนี้ก่อนนะ
เนี่ยเขาจะตีป่ะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคลิปที่คลิปอื่นก่อนพี่น้อง
เนี่ยตีป่ะเนี่ย?